สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ ที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยค่ะ วันที่สองมีนาหกสี่ค่ะ ต้นเดือนแบบนี้นะคะ ขอให้โชคดี เงินเข้ากันทุกคนนะคะ มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะ สิงคโปร์ขยี้กันไปเลยค่ะ หนึ่งและเก้าค่ะ สองตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าศูนย์ค่ะ เก้าสาม เก้าห้า สามตัวเจาะเจาะไปเลยค่ะ สามศูนย์หนึ่งค่ะ เจ็ดห้าเก้าค่ะ มาต่อกันเลยค่ะที่หุ้นไทยเย็นนะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สี่และเจ็ดค่ะ สองตัวเจาะเจาะไปเลยค่ะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดแปด และเจ็ดเก้าค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ เก้าหนึ่งสาม สองเจ็ดสี่ค่ะ สุดท้ายค่ะ ฮานอยขยี้กันไปเลยค่ะ ห้าและเก้าค่ะ สองตัวค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก เก้าสองค่ะ เก้าสี่ และเก้าเจ็ดค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ ศูนย์สองห้าค่ะ หกเก้าหนึ่งค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่ให้ไป บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยนะคะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน